รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ในสมัยรัชกาลที่ 4 ผลกระทบจากการที่ไทยจำต้องยอมลงนามในสนธิสัญญาเบาริงเพื่อรักษาเอกราช ทำให้ไทยเสียเปรียบทางการค้าและขาดรายได้ที่จะมาพัฒนาแผ่นดิน เช่น ต้องยกเลิกภาษีเบิกเรือมาเป็นภาษีขาเข้า และเก็บได้เพียง3%จึงได้เกิดแนวคิดในการแก้ปัญหา โดยกำหนดให้มีการรื้อฟื้นและจัดเก็บภาษีใหม่ขึ้นอีก 14 ประเภท จากสินค้าพืชพันธุ์ธรรมชาติ และอาชีพที่ก่อรายได้ ได้แก่ ภาษีฝิ่น ภาษีสุกร ภาษีปลาสด ภาษีปลาทู ภาษีไหม ภาษีขี้ผึ้ง ภาษีผ้า ภาษีหม้อหวด ภาษีถัง ภาษีเตาหล่อ ภาษีมาดเรือโกลน ภาษีแจวพายโกลน อากรพนัน และอากรมหรสพ ซึ่งในภาษีที่ให้จัดเก็บเพิ่มขึ้นนี้ มีภาษีถั่วงาและปลาทู ที่เกิดขึ้นจากการที่มีผู้มาเสนอให้รัฐบาลจัดเก็บเพราะเห็นว่ามีรายได้สูง มีหลักฐานปรากฏอยู่ในหนังสือเจ้าพระยาจักรีที่มีไปถึงเมืองกรมการกรุงเก่า เมืองอ่างทอง เมืองสระบุรี ความว่ามีคนจีนจำนวนมากได้ยื่นเรื่องต่อเจ้าจำนวนกรมพระคลังสินค้าหลายครั้ง ให้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ทราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทว่า ราษฎรไทยจีนและชาติต่างๆ ในพระราชอาณาเขตได้พากันค้าขายถั่วต้นตาย ถั่วเขียว ถั่วทอง ถั่วขาว ถั่วดำ ถั่วลิสงลมตากแห้ง งาเม็ด กุ้งน้ำเค็ม กุ้งตากแห้ง กุ้งเค็ม ปลาทูน้ำ ปลาทูแห้ง เกิดรายได้ที่เป็นประโยชน์แก่ราษฎรฝ่ายเดียว ยังมิได้มีการเรียกเก็บภาษี จึงขอให้ทางการแต่งตั้งตนเป็นเจ้าภาษีนายอากร เพื่อจัดเก็บ มาทูลเกล้าถวายช่วยราชการแผ่นดิน โดยจะขอเก็บเป็นภาษี 10 ลด 1 หมายถึงขอหักรายได้จากเงินภาษีที่เก็บได้ 1 ส่วน ถวายท้องพระคลัง 9 ส่วน ซึ่งได้มีพระราชดำรัสว่าเงินภาษีเหล่านี้มีการจัดเก็บเป็นภาษีสำหรับการส่งไปขายต่างประเทศอยู่แล้ว หากจะเก็บเป็นภาษีในประเทศเพิ่มขึ้นอีก จะเป็นการซ้ำซ้อน ควรที่จะให้เรียกเก็บแต่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง และโปรดให้สำรวจว่าสินค้าเหล่านี้มีปริมาณมากน้อยประการใด โดยโปรดให้สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาตินรเนตรนาถราชสุริยวงศ์สอบถามคนจีน พระ หลวง ขุน หมื่น เจ้าภาษีผู้ใหญ่ และจีนลูกค้า ได้ความว่าควรเก็บภาษีได้แต่ควรเก็บให้ต่ำกว่าอัตรา10 ลด 1จากนั้นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติได้นำความไปปรึกษากรมสมเด็จพระเดชาดิศรและพระเจ้าพี่ยาเธอต่างกรมทุกพระองค์และปรึกษาสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์และขุนนางผู้ใหญ่อีกหลายท่าน ต่างเห็นพ้องต้องกันว่านับแต่รัชกาลที่ 4 เสด็จขึ้นครองราชย์ได้ตั้งพระทัยทรงทำนุบำรุงพระบวรพุทธศาสนาและประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุขบริจาคพระราชทรัพย์ซ่อมแซมและสร้างวัดวาอาราม ทรงบริหารและพัฒนาประเทศในการต่างๆเช่นให้ขุดคลองตั้งป้อมขยายกำแพงพระนครออกไปให้ฝึกหัดทหารปืนใหญ่น้อยเป็นต้น จึงต้องทรงใช้เงินเพื่อพระนครมากกว่ารัชกาลก่อนๆเห็นควรให้จัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเพื่อทรงใช้ในการพัฒนาและบริหารราชการแผ่นดิน แต่ทั้งนี้เห็นว่าควรให้เรียกเก็บภาษีจากผู้ซื้อหรือผู้ขายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียง12 ลด 1และให้เรียกเก็บภาษีเฉพาะที่มีการซื้อขายเป็นปริมาณมากแต่หากซื้อเพื่อเป็นของฝากของกินราคาต่ำกว่ากึ่งตำลึงให้เว้นไม่ต้องเสียภาษี ต่อมาจีนเนียมจะเป็นเจ้าภาษีจีนเชยจะเป็นผู้เข้าส่วนได้ทำเรื่องมายื่นให้นำความขึ้นกราบบังคมทูลขอเป็นเจ้าภาษี จะนำเงินขึ้นทูลเกล้าปีละ106 ชั่ง ขึ้นพระคลังเดิมเงิน2 ชั่ง ขึ้นพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นมเหศวรศิววิราชเงิน2 ชั่ง ขึ้นพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าชายเงิน2 ชั่ง ขึ้นหม่อมเจ้าพดาลายเงิน4 ชั่ง ขึ้นพระคลังสินค้าในพระบวรราชวังเงิน10 ชั่ง รวมเงิน126 ชั่ง และถ้าทำภาษีครบงวดครบปีมีกำไรอยู่จะบวกเงินภาษีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขึ้นอีกโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสัญญาบัตรให้จีนเนียมเป็นขุนปัญจพีชากรเจ้าภาษีสินค้าถือศักดินา400 ไร่ให้ทำงานร่วมกับจีนเชยผู้เข้าส่วนในจังหวัดกรุงเทพพระมหานครและแขวงกรุงเก่าเมืองอ่างทองเมืองอินเมืองพรหมเมืองลพบุรีเมืองสระบุรีเมืองฉะเชิงเทราเมืองสุพรรณบุรีเมืองปราจีนบุรีและให้ยกเว้นภาษีส่งออกให้เก็บเฉพาะในประเทศเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนและทำให้สินค้าแพงขึ้นได้ ถ้าลูกค้าซื้อขายกันในประเทศให้เรียกภาษี12 เก็บ 1ถ้าลูกค้าจะเอาปลาทูน้ำปลาทูแห้งบรรทุกเรือสำเภาปากใต้ออกไปจำหน่ายนอกประเทศให้เรียกภาษีเพิ่มอีกปลา10,000 ตัวเป็นภาษี1 สลึงให้เจ้าภาษีตั้งด่านเรียกภาษีสินค้าดังกล่าวและของที่ส่งมาเป็นส่วยของถวายห้ามมิให้มีการลักลอบซื้อขาย ถ้ามีการเลี่ยงภาษีให้เจ้าภาษีปรับไหมทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย แต่หากเจ้าภาษีเก็บภาษีเกินพิกัดหรือมีเหตุวิวาทกับราษฎรให้กรมการเมืองเป็นผู้ชำระความหากว่ากล่าวไม่ตกลงให้บอกส่งไปกรุงเทพให้กรมพระคลังสินค้าเจ้าจำนวนตัดสินความ ถ้าลูกน้องเจ้าภาษีทะเลาะวิวาทเล็กน้อย ให้เจ้าภาษีชำระความเองได้ และเพื่อให้งานราชการเป็นไปโดยเรียบร้อย โปรดให้สั่งห้ามเจ้าเมืองกรมการและข้าหลวงทั้งปวง เก็บเรือยืม เรือแจว จังกูด กรรเชียง ถ่อพายเชือก เสาเพลา ใบเครื่องสำหรับเรือ หรือเกาะกุมพรรคพวกบ่าวทาสเจ้าภาษีไปใช้ราชการงานโยธา ให้ป่วยการทำภาษีเป็นอันขาด ทั้งโปรดให้ขุนปัญจพีชากรเจ้าภาษี จีนเชยผู้เข้าส่วน และพรรคพวกรับพระราชทานน้ำพระพิพัฒน์สัจจาปีละ2 ครั้ง และให้ดูแลห้ามปรามบ่าวทาสอย่าให้คบหากันเป็นโจรผู้ร้าย หรือทำผิดกฎหมายใดๆ